นะ เอาละคู่ที่สองประจำวันนี้รายการ FA-Cup สามสิบอัพนะการพบกันนะระหว่างน้องโฟโต้เจอกับชมรมชัยชิมพี เป็นทางด้านน้องโฟโต้นะได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะ อ๋อเซตบอลขึ้นมาก่อนนะน้องโฟโต้น้องขึ้นทางด้านซ้าย กลับมาเซตบอลกันใหม่ ตอนนี้รู้สึกว่าน้องโฟโต้จะไม่มีตัวสำคัญอย่างกบทีมวานะ ยกข้ามมายังติดแบงโยกอยู่ฮะแล้วก็คืนมาที่ผู้รักษาประตูแล้วเล่นยากไปหรือเปล่าฮะได้ฟาวล์ด้วยฮะ เอาทางด้านหลังผู้รักษาประตูฮะ เปลี่ยนมาแบงโยกฮะไปไม่ได้กลับมาเซตกันใหม่ แบงโยกทีนึง ลากขึ้นมาทางซ้ายเองแล้วลองยิงผ่านหน้าประตูออกไป บอลมาสั้นๆนะน้องโฟโต้คือมาผู้รักษาประตูเปิดขึ้นมาจะให้เจ้าเอก็ไม่ถึงนะ แล้วชมรมชัยฉิมพีก็ตัดบอลไปได้ฮะ ยกมาก็ไม่ดีแล้วก็สวนแล้วน้องโฟโต้ คือโยกข้ามมาก็แรงเกินไป มาสั้นๆนะชมรมชัยฉิมพี แล้วยัดเข้ากลางมา ไปเปิดสวนใส่ครับพี่เก้ฮะ บอลมาสั้นๆนะ ไปไม่ได้เลยฮะน้องโฟโต้โดนบีบดีเลยชมรมชายฉิมพี ยัดเข้ากลางมา โยนก็แรงเกินไปฮะ เปิดบอลยาวขึ้นมาก็ไม่ดีเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของทางด้านชมรมชายฉิมพีฮะ ยัดเข้าในมาไปไม่ได้กลับมาเซตกันใหม่นะน้องโฟโต้ เป็นทางด้านน้องโฟโต้ได้เซตบอลออกบอลมากกว่า จ่ายยัดเข้ามาไม่ดีแล้วก็ตัดได้แล้วชมรมชายฉิมพี ล็อกแหวกเข้ามา ยังได้อยู่ เก๋ จะไปเองให้เข้าไม่ดีฮะเข้าที่บอลนะลูกนี้ แล้วพี่เก๋ไปบีบบอลเร็วเลยยังได้อยู่ ยัดเข้าในมาเอ เอ จะให้สั้นๆไม่ผ่านนะแล้วตัดไปได้แล้วชมรมใจอินพี เข้า ไม่มีจังหวะยิงยังได้ยิงอยู่ซัดมาติดเซฟผู้รักษาประตู แล้วออกบอลเร็วมาเลยน้องโฟโต้ แล้วลองยิงก็ตรงตัวผู้รักษาประตูอีกครั้งหนึ่งอะ แบงโยฮะแต่บอลหนีเข้ามาตัดเข้ามาด้านใน แล้วลากขึ้นมาเองลองสองก็ทางเสาออกไปนิดเดียวอะ จัดจัดมายังติดอยู่แล้วก็สวนกลับแล้วชมรมชัยฉิมพี ลากตัดเข้ามา เคลียร์ออกไปได้น้องโฟโต้ฮะ มาสั่นสั่นยัดเข้ามาผ่านหน้าหน้าประตูออกไปฮะ เฉียวไปเฉียวมาสองสามรอบแล้วสำหรับน้องโฟโต้ฮะ ยาวเข้ามาน้องโฟโต้ เข้ากลางมาที่เอยังเก็บบอลได้ฮะแล้ว ลองสองก็ไม่ดีพอ โยกฮะ โยนข้ามฟากไปขวายังเก็บบอลลงดีฮะยัดเข้ากลางมาพี่เก๋เก็บบอลไว้ไม่ได้ฮะ เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะเปลี่ยนพี่บอยออกฮะ เล่นวันทูยัง ยังได้อยู่ฮะ น้องโฟโต้แล้วก็โดนบีบสูงเลยนะแต่แก้ไขออกมาดี ล็อกไม่ผ่านโดนตัดไปล็อกซองตรงตัวรับอยู่เลยนะผู้รักษาประตู ออกบอลยาวมาจะให้เจ้าเอแรงเกินไปฮะ ตามฝ่ามาแบงโยก ไปไม่ได้ฮะต้องกลับมาเซตกันใหม่ฮะ เล่นมาสั้นๆชมรมไทยพีเข้ามาพี่เก๋เข้าซ้ายแล้วลองยิงยังเซฟไว้ได้ฮะ เอาแล้วทักทายได้หลายทีแล้วชมรมไทยอีกทีฮะ แล้วเล่นเร็วมาเลยคอนเนอร์ลูกนี้ไม่ได้น้องโฟโต้ตัดได้แล้วก็สวนมาจะให้เอยังโดนดักไว้อยู่ ตามเข่าซ้ายแล้วสองเรียบร้อยเลยอะ เอาแล้วชมรมไทยอีกทีฮะ แล้วลูกนี้ไปล้วงเข้าก็ช้านิดนึงฮะแตะกันหน่อยนึงฮะ ออกบอลมาที่พี่อุ้มฮะ พี่อุ้มธีราทรเปลี่ยนออกมาขวา ยัดเข้ากลางมาล็อกไม่ผ่านนะแต่ยังได้อยู่น้องโฟโต้ แล้วล็อกผ่านมาหนึ่งสอง ล็อกมายังช่วยกันไว้ได้ฮะ แล้วออกบอลยาวมาตั้ม ตั้มกับใครเอ๊ยังซ้อนกันไว้ดี บอลยาวมาก็ไม่ดีฮะ น้องโฟโต้ยังเซฟบอลกันไม่ค่อยได้ฮะ แล้วก็ขวดทิ้งเตะออกไปแล้วฮะยังได้ทุ่มมาน้องโฟโต้ฮะ ทุ่มทุ่มเข้ามาแบงค์โยกกบเคลียร์มาได้พี่เจ๋เก็บบอลได้แล้วก็สวนแล้วสามตัว ออกขวาล้มตัวสไลด์ออกไปได้ฮะ เขาหลุดเมื่อกี้นี่สามตัวเน้นๆเลยฮะ ล็อกมาสวยให้ตรงกลาง เลนได้เปรียบฮะ หนึ่งสอง ออกมาซ้ายแบงค์โยกเข้าซ้ายหักข้อเข้ามาไม่มีใครชาร์จนะ แล้วให้ไม่ดีนะโดนสวนอีกแล้ว เป็นฟาวล์ฮะลูกนี้จังหวะตัดเกมอาจารย์ว่ายังไงฮะอาจารย์เตือนอยู่ฮะ ถือว่ายังไม่ใช่ตัวสุดท้ายลูกนี้อาจารย์ยังใจดีอยู่ฮะ เหลืองอ่อนๆนิดๆนะ เป็นใครฮะ คนนะระหว่างพี่ตั้มกับแบงค์โย่งฮะ ตาม ยัดเข้ามาติดกับแพงฮะ ยัดเข้ามาสั้นๆนะพี่เก๋เบิร์นคืนมาเปลี่ยนมาพี่ตั้มกลาง แล้วจะให้ยังติดอยู่ โยนยาวมาพี่เก๋เก็บบอลลงสวยฮะ แล้วแตะเข้าในโดนเคลียร์มายังได้อยู่ชัยยิมพี ถ่ายออกมาแล้วแบงโยงบังไว้อยู่ยัดเข้ามาก็ติดนะแล้วก็โดนสวนแล้วเอ ผ่าปากไปสวยฮะ แต่เก็บบอลไว้ไม่ดีโดนเคลียร์ทิ้งออกมาได้อะ อุ้มทุ่มยาวมาไม่ผ่านนะแล้วก็ตัดบอลไว้ได้อีกแล้วชัยหญิงพี แต่โดนเข้าสองตัวเข้าไปไม่ผ่านนะ ตัดบอลไว้ได้น้องโฟโต้ จับบอลลั่นไปเองโดนสวน แล้วยิงชนคานะยังไม่ได้อะ ลูกที่สองยังไม่มาชมรมชัยฉิมพี มาที่เอโดนเจ้าแหวงเข้าด้านหลังอะ ออกบอลไว้ฮะ เปลี่ยนไปเจ้าอุ้มธีรทรยัดเข้ากลางมาไม่ดีฮะโดนเคลียร์ออกมา แต่ในกลางของบอลของน้องโฟโต้อยู่ฮะตอนนี้ วันทูเข้ากลางมายังได้อยู่แล้วลองยิงเองก็ข้ามคานออกไป เปิดบอลยาวขึ้นมาผู้รักษาประตูพี่เก๋เก็บบอลลงแล้วเป็นดีด้วยฮะแต่ว่าตามไปเล่นไม่ได้ฮะ จัดเข้ากลางมาโดนบีบเลยฮะ อุ้ม จับไปเองติดพี่เก๋อยู่ฮะ พุ่งเข้ากลางมาเล่นจังหวะเดียว แล้วล็อกมาสวยฮะ ยัดเข้ากลางมาติดพี่เก๋แล้วพี่ตั้มอีกแล้ว ยังเซฟไม่ได้ครับผู้รักษาประตูด้านน้องโฟโต้ฮะ แล้วออกบอลเร็วมาเคลียร์ออกมาได้ เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะน้องโฟโต้ฮะ ยัดกลางมาจัดล็อกไม่ผ่านพี่ตามมาสวนมาอีกแล้วอะ ยกข้ามมาก็แรงเกินไป ปล่อยอะให้มาตรงกลางปล่อยจะให้อุ้มไม่รู้กันนะแล้วก็สวนมาอีกแล้วชายหญิงพี่ หมาแบงโยก แบงโยกหักเข้ามาพี่เจ สับหลอกแล้วลองยิงเอง เป็นลูกคอร์เนอร์ อยากได้บุกอยู่ฮะชายหญิงพี่นะตอนนี้ ไหลมาตามลองเองสกิดเบาเกินไปฮะ เพื่อนหูเลยฮะ หูนี่อื้อเลยเมื่อกี้นี้เอาใหม่ฮะชายหญิงพี่ ปล่อยไปไม่ได้ฮะ ยัดเข้ากลางมาเก็บบอลไว้ยังได้อยู่น้องโฟโต้ เอว ไปไม่ได้ฮะไม่มีเพื่อนขยับนะ เข้ามาที่เอเก็บบอลไว้ ยังไงฮะ ฟาวฮะได้ฟาวด้วยเจ้าเอฮะ ไงลูกนี้เจ้าเอฮะ เจ้าเอยกข้ามมามองโล่งๆคนเดียวแล้วยังเซฟไปได้จังหวะสองนะผู้รักษาประตู เปลี่ยนบอลออกไปทางด้านขวาไวเลยฮะแล้วลากขึ้นมาเอง ยังแหวกไปอยู่พี่ธงแล้วยังได้อยู่ แต่ก็แรงเกินไปโดนสกรีนออกไปได้ฮะ นิวฮะยังเก็บบอลไม่ได้มาธีรทรเข้าซ้ายแล้วเปิดบอลอุ้มแต่ยังเซฟออกมาได้ แต่โยงเคลียร์ออกมา ปล่อยปล่อยไหลฮะ มาที่อุ้มจับบอลไม่ดีโดนสวนพี่เก๋ล็อกเข้าซ้ายลองสองข้ามขาด เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะพี่เก๋ออกมาพักก่อนนะ พี่เก๋ อ่าต้องอีกแล้วฮะลองวางใหญ่เข้าซ้ายเลยฮะแล้วก็ยกมาไม่รู้กันนะพี่บอยฮะ ตั้ม จับไฟไม่ผ่านเอแล้วยกเข้ากลางมาจับบอลไม่ดีฮะ โดนล้วงกลับไปแต่ยังตามติดพี่ตั้มอยู่ ยกข้ามมาเก็บไว้ไม่ได้ มาที่ เสียมาที่เอ เอ หลบไปสองแล้วยกไม่ผ่านแต่ยังได้อยู่ว่าเอ เอจะแหวกไปเองสามคนเอาไม่อยู่แล้วก็ได้ฟาวล์จนได้ฮะ ดูด้วยฮะเจ็บหรือเปล่าพี่เอฮะ จังหวะสุดท้ายจังหวะตักน้ำเมื่อกี้จังหวะเคลียร์บอลนะไม่ได้เจตนาดูเพื่อนก่อนนะ ยังไหวอยู่หรือเปล่าพี่เอฮะ ได้อยู่ฮะ อ๋อฟรีคิกระยะนี้หวังผลได้เลยน้องโฟโต้ วิ่งหลอกนิวยัดมาจะให้อุ้มมาอ่านออกหมดเวลาบาดเจ็บสองนาทีสุดท้ายสำหรับครึ่งเวลาแรก ยัดมาตวัดเข้ามาก็ไม่ดีฮะ แล้วก็ออกหลังไปแล้วฮะ น้องนิวฮะ ยกข้ามมาติดแต่โยกแล้วยิงสวนเลยข้ามคาน โยนยาวขึ้นมา ไม่มีใครฮะโยนออกไปเอง อุ้ม ดึงยาวเข้ามาติดพี่เก๋อยู่ตามเก็บได้ แล้วให้ช่องตรงกลาง ยังไงฮะ อาจารย์เห็นไม่ได้เปรียบแล้วจึงให้ฟาวล์ฮะ เอาว่าใครจะเป็นคนสองฮะ กีตาร์ปั่นโค้งมาเซฟไว้ได้ผู้รักษาประตู ตามอีกครั้งนึงฮะแตะรอดากมาเลยนะพี่เอ็กซ์ มีหลังเปลี่ยนไปขวา แหวนโยก เข้ามาพี่เอ็กซ์อีกครั้งหนึ่ง เอ็กซ์ย่องเข้าขวาแล้ว แล้วลองยิงอะมันช้าเกินไปก็โดนตามมาบล็อกไว้ได้แล้วนิวเก็บบอลได้ด้วย เข้าซ้ายเบียดกับพี่เก๋ยังแซะบอลออกไปได้ฮะ ไอ้มาพี่นิวจังหวะสุดท้ายไปโดน พี่เก๋ออกอ่ะเป็นลูก corner จะเป็นจังหวะสุดท้ายของครึ่งแรกหรือเปล่าเวลาใกล้จะหมดแล้วด้วยฮะ ยัดเข้ามายังเคลียร์ออกมาได้เหมือนกัน แล้วก็เป็น action สุดท้ายฮะเป็นทางด้านชมรมไชยฉิมพลีนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ